ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ วันนี้ขอนำเสนอธรรมะในหัวข้อ คาถาเบิกบุญฉบับย่อ เบิกบุญเก่ามาใช้ พลิกชะตาชีวิต เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะคะ วิธีเบิกบุญ เอามาใช้ยามชีวิตลำบาก เพื่อชีวิตไม่อับจน ได้รับความสนใจจากผู้อ่าน รวมถึงเล่าประสบการณ์ว่านำไปใช้แล้วส่งผลชีวิตอย่างไร ฉบับนี้คือภาคเสริมถึงขั้นตอนเบิกบุญที่ไม่ได้กล่าวถึงในภาคแรก ว่ายังมีฉบับย่อสามารถสวดได้ทันที โดยไม่ต้องมีขั้นตอนอะไรมากมาย เรียกว่าคาถาเบิกบุญฉบับย่อ พระอาจารย์ท่านกล่าวว่าคือของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ บุญเมื่อทำแล้วจะสะสมอยู่กับตัวไม่หายไปไหน แต่การที่บุญจะส่งผลกับเราเมื่อไหร่ ไม่มีใครตอบได้ บางครั้งก็ส่งผลทันที แต่บางครั้งก็ส่งผลชาติหน้า อยู่ที่กรรมของเราว่าจะบดบังบุญนั้นไว้มากแค่ไหน เป็นคำตอบว่าทำไมหลายคนสร้างบุญไปแล้ว แต่ทำไมชีวิตยังลำบาก ไม่เจริญรุ่งเรืองอย่างเขาสักที การเบิกบุญจึงเป็นความเชื่อว่าสามารถขอบุญที่ทำไปแล้ว จากเจ้ากรรมนายเวรและเทวดาที่คุ้มครองดวงชะตา ให้บุญนั้นสนองต่อเราณเวลานั้นเลย วิธีการกล่าวคาถาเบิกบุญฉบับย่อ ขอเพียงสถานที่เหมาะสม ต่อหน้าพระพุทธ เช่น โบสถ์ พระพุทธรูปในวัด หรือโต๊ะหมู่บูชาภายในบ้าน นำดอกไม้ที่ถวายพระตามปกติ จุดธูป3ดอก ตั้งนะโม3จบ กล่าวว่า คาถาเบิกบุญดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ วิสันติ ตถาคโต วิสัตติ อวทารณวิสัตติ ภิกขุ อาคจัจฉามิ โหมิ กัตตวา อภิสัมปาโย อาเนหิ ปริตระ อัมหะ ปัสสะวติ อธิปัจจะ ปายะจะนิรันตระ แล้วกล่าวคำเบิกบุญด้วยอำนาจคุณพระพุทธ ด้วยอำนาจคุณพระธรรม ด้วยอำนาจคุณพระสงฆ์ ขอผลบุญที่ข้าพเจ้าได้กระทำมาในภพในชาตินี้ จงกลับมา ระบุสิ่งที่ขอ เช่น ทำมาค้าขายรุ่งเรือง มีเงินทองเลี้ยงดูครอบครัว ให้ข้าพเจ้าพบกับความสุข ความเจริญด้วยเทอญ จากนั้นกราบพระ3 ครั้งเป็นอันเสร็จสิ้น ไม่ต้องบนบานอะไร เพราะการเบิกบุญไม่ใช่การขอจากใคร แต่เป็นการเอาผลบุญที่เราทำนี่แหละออกมาใช้ ไม่ต้องกลัวว่าบุญจะหมด เพราะตามที่กล่าวในภาคแรกว่า เมื่อเรามีกำลังเลี้ยงดูบุพการี มีกำลังเลี้ยงดูบุตรและครอบครัว รวมถึงร่างกายสังขารที่เรายืมมาใช้ให้ชีวิตตัวเองไม่พบความลำบาก นั่นแหละคือบุญที่จะสนองตอบกลับมาเป็นร้อยเท่าพันทวี บุญนั้นไม่มีหมด ขอให้หมั่นสะสมบุญเพิ่มเติมสม่ำเสมอ ไม่ละทิ้งวัด ไม่ละทิ้งคนทุกข์ยาก เมื่อบุญเก่ากลับมาสนองตอบ เมื่อนั้นเป็นการพลิกชะตาชีวิตที่ตกอับกลับมาเจริญรุ่งเรืองอย่างคาดไม่ถึงเหนือที่จะพรรณนา คาถาเบิกบุญ เสริมโชคลาภ ถือเป็นเรื่องราวความเชื่อที่อยากนำมาบอกเล่าต่อเพื่อเสริมกำลังใจให้ชีวิตมีแรงสู้กับปัญหา สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการหมั่นภาคเพียร เชื่อว่าความตั้งใจมุมานะของทุกคนนี่แหละคือคาถาที่ดีนำพาผ่านพ้นอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงลุล่วงไปได้ ขอขอบพระคุณครูบาอาจารย์ทุกท่าน แหล่งที่มาข้อมูลนี้ และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องที่ได้เรียบเรียงเรื่องราวดีๆนี้ไว้ วันนี้เราได้นำเรื่องราวมาเผยแผ่ ส่งต่อการให้ธรรมเป็นทาน ให้กับกัลยาณมิตรทุกท่าน หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ หากผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วย สุดท้ายนี้ ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟังทุกท่าน ที่เข้ามาติดตามรับชม ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงดลบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านได้เคยทำมา บังเกิดผล ประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรมทุกท่านด้วยเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ